แล้วก็สวัสดีครับผมชื่อเป้กันด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็จะมารีวิว นี่นะครับนะนั่นก็คือมาม่า OK นะครับนะ ซึ่งมันไม่ใช่รสธรรมดาเป็นรสทัฟเฟิลนะครับนะ นี่ครับดูรู้ก็รู้แล้วนะว่าทัฟเฟิลนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมากินกันนะครับนะ ซึ่งเป็นมาม่าเป็นแบบแห้งทำนั้นนี่ ครับนะ ซึ่งวันนั้นผมก็พลาดทำแบบ น้ำไปนะครับนะ ซึ่งก็จืดเลยครับ ก็ว่าทำไมจืดนะครับนะ ผมจะมากินอีกทีหนึ่งนะฮะ รอบนี้ของจริงนะครับ ซึ่งเส้นก็เป็นเส้นใหญ่นะฮะก็เหมือนกับ รูปแบบประมาณเกาหลีประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวก็กินเลยครับไม่รอช้าไปเลย นี่ครับมาแล้วนะครับเนี่ย มาม่านะครับนะเป็นรสทรัฟเฟิลนะครับ ที่ผมก็จะใส่เครื่องปรุงมาเลยนะครับนะ นี่ เป็นรสทรัฟเฟิลครับอันนี้ ใส่เลย ก็จะเป็นผงๆนะฮะ กลิ่นหอมมากนะครับนะ หอมมาก ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับพวกน้ำมันนะฮะน้ำมัน ใส่เข้าไปเลยนะฮะ นี่ นะครับนะก็ได้มาแล้วนะครับนะก็ได้มาแล้วครับก็จะประมาณนี้เลยครับนะมีเหมือนกับผักนะครับนะ คล้ายๆกับสปาเกตตี้ประมาณนี้นะครับนะ ต้องทำแบบแห้งนะครับนะถ้าทำแบบน้ำคือจบเลยครับนะอันนี้ ก็เป็นแบบแห้งครับเป็นรสทัฟเฟิล กินเลยนะครับนะ รสชาติก็ใช้ได้ครับนะส่วนกลิ่นก็หอมแทงจมูกนะครับนะ ซึ่งในถุงเขาบอกว่าหอมแทงจมูกอยู่นะครับนะ ก็จริงอยู่นะครับนะ กินนะครับนะ แล้วก็หมดแล้วครับนี่ นะครับนะ แล้วก็เป็นไงบ้างครับนะเพื่อนนะก็มีแค่นี้ครับนะก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านี้นะบ๊ายบาย